สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย้ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับท่านใดเข้ามาแล้วลอง ทักทายกันสักนิดหนึ่งนะครับผม วันนี้มาแบบ เร็วหน่อยนะฮะคือมาทำซ่อมของเมื่อคืนบอกเลยเมื่อคืนจะทำแล้วก็ หมดเรี่ยวหมดแรงนะฮะไม่ไม่สามารถทำได้ก็ต้องขออภัยด้วยโอเคมีคนเข้ามาแล้วนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรบอกหมอหน่อยนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแค่ทักทายก็จะผ่านไปนาทีหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะนะครับยังไม่มีใคร ว่าอะไรโอเคถ้างั้นขออนุญาตเริ่มเลยกัน วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า จริงๆพอคุณมีคนท้องนะที่ติดโควิด มาคลอดเนี่ยมีคนทักทายมาดูภาพและเสียงขอเช็คนิดนึงนะฮะ โอเคแมนยูได้นักเตะใหม่นะครับ ซานโชนะฮะ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรล่ะคุณฮานาฟีบอกหมอหน่อยนะครับ โอเค ว่าถ้ามีคนท้องที่ติดโควิดมานั้นจะต้องมีการเตรียมการอะไรบ้างนะครับ หมอก็ต้องบอกงี้ถ้าดูเอาแบบภาพกว้างที่สุดเนี่ยแน่นอนก็มีเตรียมคน เตรียมของเตรียมสถานที่นะครับในการดูแลนะครับแน่นอนเตรียมคนแล้วก็มีคุณพยาบาล มีคุณหมอดูแลนะครับเตรียมสถานที่แน่นอนคุณแม่เป็นโควิดเนาะเราก็จะต้องมี ตึกสำหรับคนดูโควิดโดยเฉพาะนะครับที่สำคัญนะก็ต้องมีตึกลูกด้วยนะที่ดูโควิดโดยเฉพาะ คือถ้าลูกออกมาโตแข็งแรงครบกำหนดแล้วก็อาจจะให้อยู่กับคุณแม่ได้ แต่ถ้าในกรณีที่คุณลูกเล็กจิ๋วมากๆนะครับก็อาจจะต้องไปอยู่แยกก่อนนะไม่ได้อยู่กับแม่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ซึ่งคนดูแน่นอนก็ต้องดู ดูเด็กเล็กก็ต้องมีความชำนาญเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสถานที่แน่นอนนะของก็คือข้าวของเครื่องใช้นะครับในการดูแลอันนี้ไม่ได้พูดถึง ข้าวของส่วนตัวนะครับข้าวของในการดูแล คุณแม่ที่คลอด ที่ติดโควิดแล้วมาคลอดรวมถึงคุณลูกด้วยอันนี้ก็คือภาพใหญ่ๆถ้าคลอดเองนะคลอดเองนะครับจะบอกว่าคนท้องที่ติดโควิดสามารถคลอดเองได้นะครับ ไม่ใช่ต้องผ่าคลอดทุกคน อันนี้พูดตาม การศึกษาวิจัยเลยผ่าตัดคลอดโดยมีข้อบ่งชี้อย่างไรก็ดีนะครับแล้วก็รู้แล้วว่า คนท้องที่เจ็บท้องมาเนี่ยบางคนก็ใช้เวลานานกว่าจะคลอดนั่นบางทีเนี่ยคนคุณแม่ที่เป็นโควิดอยู่อย่างเงี้ยก็แบบ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะคลอดอย่างเงี้ยก็ต้องรอนานหน่อย หลายๆ ครั้งทำให้สถิติในการผ่าตัดคลอดสูงขึ้น เพราะว่าผ่าตัดคลอดดีกว่ากำหนดเวลาได้ รู้ว่าเตรียมทีมยังไงได้ จะใช้พยาบาลกี่คงกี่คนเด็กจะดีไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้บอกได้นะครับ โอเค ภาพและเสียงโอเคอยู่เนาะนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผ่าตัดคลอดสูงกว่า โอเค มาถึงแล้ว ตัดมาภาพที่ผ่าตัดคลอด แปลว่าเราต้องไปอยู่ในห้องผ่าตัดคลอดเนาะ ห้องผ่าตัดคลอดบุคลากรที่เพิ่มเติมจากการทำคลอดธรรมดานะ ต้องมีอะไรล่ะอ่ะมีคุณหมอแล้วนะครับ คุณพยาบาลนะครับ คุณพยาบาลที่เข้าช่วยผ่าตัดกับคนหนึ่งนะครับ ส่งเครื่องมืออีกคนหนึ่งสามคนแล้วนะ คุณพยาบาลที่ดูแลข้าวของในห้องผ่าตัดอีกคนหนึ่งนะครับ คุณหมอวิสัญญี คุณพยาบาลวิสัญญีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนก็เป็นนี่เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดคนนะครับ คุณพยาบาลรับเด็ก คุณหมอรับเด็กที่อยู่ในห้องผ่าตัดอีกสองคน นี่สิบคนแล้วนะฮะ คุณหมอที่อยู่ข้างนอกที่จะรับเด็ก เจ้าหน้าที่สิบสองคน อันนี้คือสิบสองคนที่เรียกได้ว่าจะต้องใส่ชุด อ่ะสิบคนแล้วกันสิบคนที่จะต้องใส่ชุดแบบ พี พี อี นะ เข้าไปอยู่ในห้องผ่าตัด สิบคน คุณหมอที่อยู่รับเด็กข้างนอกแน่นอน โอเคสองคน แต่ว่าก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ชุด พี พี อี นะครับ คนเข็นเปนะ คนเข็นเปที่ไปรับคนไข้มาก็ต้องใส่ชุด พี พี อี นะครับ สิบเอ็ด คนแล้วนะที่ต้องใส่ พี พี อี ใน สิบเอ็ด คนนี้มีบางคนที่ใส่ พี เอ พี อาร์ พี เอ พี อาร์ คือใส่ชุดมนุษย์อวกาศ ใส่แล้วมีพัดลมเป่านะนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใส่บ้าง คุณหมอผ่าตัดใส่ คุณหมอดมยาใส่อย่างนี้เป็นต้น คุณหมอรับเด็กใส่ คือก็ต้องบอกว่าทำไมต้องใส่ เพราะว่าการใส่ พี พี อี เนี่ยมันหายใจไม่ออกนะครับ หายใจไม่ค่อยออก หมอเคยใส่ต้องผ่าตัดเนี่ย นอกจากหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยก็ยังภาพก็จะเห็นแบบมัวๆและฝ้าขึ้น เพราะว่าเวลาเราหายใจใช่ไหมก็มีไอออกมา ก็จะแบบภาพก็จะมัวๆนะครับ เคยใส่เนี่ยมองจุดเลือดออกเล็กๆเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ไม่ใช่สายตาเราไม่ดี ไม่ใช่เราแก่นะ แต่ว่ามันมัวจริงๆนะครับ ไม่สามารถจี้จี้หยุดเลือดได้ เพราะเวลาจี้หยุดเลือดเนี่ยภาพมันต้องแบบชัดมากจริง และจุดที่เห็นก็ต้องก็ต้องชัดนะครับ ก็เลยอาจต้องใช้วิธีเย็บแทนนะครับร้อนด้วยนะฮะว่าเนี่ยคุณพยาบาลเวลาอยู่ในห้องผ่าตัดเวลาเขาสื่อสารก็จะมีการสื่อสารหลายแบบนะ บางห้องผ่าตัดมีใช้อินเตอร์คอมนะครับ บางห้องผ่าตัดก็ใช้เป็นกระดาษเขียน คุณพยาบาลก็จะเขียนว่าห้องร้อนมากเลย คนข้างนอกก็เขียนกลับไปก็ต้องอดทนนะ เพราะว่าแอร์ปรับไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นห้องที่เป็น negative pressure นะครับ บางที่ก็ปรับได้นะ บางที่ก็ปรับไม่ได้นะครับ โอเค ก็เข้าผ่าตัดฮะแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ข้างในนะครับก่อนหน้านี้เราก็จะใช้ผ้าเนาะผ้าที่แบบเอาไปทำ sterile ได้ไปทำไปซักไปทำความสะอาดไปอบไปฆ่าเชื้อ ก็ตอนนี้หลายๆอย่างก็จะต้องเป็นแบบ ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับอุปกรณ์ที่อยู่ข้างนอกก็ต้องคลุมนะก็ต้องซีลด้วยพลาสติกเพราะว่า เราระวังเรื่องของสารคัดหลั่งที่จะออกไปโดนที่นั่นที่นู่นที่นี่ นะครับ ก็ต้องซีลทุกอย่างแล้วก็ต้องเป็นแบบใช้แล้วทิ้งด้วยใช่ไหมครับอืมโอเคก็ คุณหมอที่จะเข้าผ่าตัดคุณพยาบาลเมื่อกี้ที่บอกว่าทั้งหมดสิบคนเนี่ยก็ต้องมาแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ ซึ่งแน่นอนนะปกติแล้วเวลาเราใส่ชุดเขียวหมอเข้าไปผ่าตัดเนี่ยใช้เวลา เสร็จสักห้านาทีอ่ะสามนาทีด้วยซ้ำเงี้ยเร็วๆล้างมือฟอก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 ให้สะอาดนะครับเข้าไปใส่ชุด แมสชั้นเดียวใช่ไหมแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็สามารถผ่าตัดได้นี่นะก็ต้องใส่ชุด พี พี อี นะครับ เวลาใส่ พี พี อี ก็ต้องล้างมือก่อน ใส่ถุงมือใส่ถุงเท้าสวม พี พี อ่าใส่แมสทำ fit test ใส่ face shield ใส่ชุด พี พี อี ไปนะครับแล้วก็ใส่ ปิดทุกรูซีลให้มิดนะครับ ถ้า พี เอ พี อาร์ ก็ต้องใส่แล้วก็มีสวมหัวอีกอันหนึ่งแล้วก็มีมัดเครื่องที่เอว test ลม test อะไรให้ดี นะครับก็สรุปว่าก็จะใช้เวลานานกว่าปกติพอสมควรนะครับยิ่งใครที่ไม่ค่อยคุ้นเรื่องการใส่ก็ก็จะนานหน่อยแต่ถ้าใครที่ใส่บ่อยๆแน่นอนก็ก็คล่องนะใส่ก็รู้ว่าต้อง step เป็นยังไงจะลูบจะอะไรยังไงนะครับ อ๋อแน่นอนพอใส่ชุดนี้ปุ๊บก็เข้าไปรอนะแล้วก็เตรียมผ่าตัด step การผ่าตัดก็เหมือนปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่แน่นอนแหละมันก็จะทำการผ่าตัดยากกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะมันมองไม่เห็น ชุดเชิ้ตมันก็หนาเทอะทะถุงมือที่ใส่แทนที่จะใส่ชั้นเดียวต้องใส่สามชั้นอย่างนี้เป็นต้นคลำก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับ ที่สำคัญเวลาเตรียมของในห้องผ่าตัดเนี่ยก็ต้องเตรียมให้ดีนะไม่ให้ ไม่ให้เปิดเข้าเปิดออก ต้องคิดถึง scenario ที่หนักที่สุดที่จะเจอและเตรียมเครื่องมือไว้เลยเช่น ถ้าจะผ่าตัดคลอดเอ้ยอาจจะมี ตกเลือดหลังคลอด ยาหยูกยาก็ต้องเตรียมพร้อม ไหมเย็บแผลก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรเตรียมให้หมดเลยเอาไปใส่ในห้องผ่าตัดให้หมด ไม่งั้นเปิดประตูบ่อยๆเชื้อโรคมันก็จะออกมานะครับมีโอกาสติดกับคนทั่วไปอีกเยอะแยะเพราะนั้นก็ต้องก็ต้อง เตรียมให้เรียบร้อยนะครับโอเคพอระหว่างผ่าตัดเสร็จปุ๊บอุ้มเด็กให้คุณหมอเด็กแล้วคุณหมอเด็กก็จะทำการช่วยดูแลเด็กเนาะแล้วก็เอาเด็กเข้า transport ก็คือเข้าคลิปเด็กอ่ะเข้า ที่นอนของเด็กนะครับแล้วก็ส่งตัวไปนะครับ โอเคเราก็ดำเนินการผ่าตัดเสร็จจนผ่าตัดเสร็จปุ๊บปกติแล้วเนี่ยจะต้องรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อสังเกตอาการปกติเขาจะอยู่ในห้องพักฟื้นแต่ว่าแน่นอนห้องพักฟื้นเนี่ยก็จะแบบไม่ใช่ห้องที่เป็นห้องความดันลบ เราก็จะดูพักฟื้นอยู่ในห้องผ่าตัดนั่นแหละอีกประมาณครึ่งชั่วโมง สุดท้ายพอเสร็จปุ๊บเราก็จะพาคนไข้ใส่รถนะครับซึ่งเป็นรถที่ เนกาทีฟเหมือนกันนะไม่ให้เชื้อออกไปส่งคนไข้กลับตึก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะในการดูแลคนท้องที่ เป็นโควิดและต้องมาผ่าตัดคลอด จะเห็นว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณแม่เองความปลอดภัยของคุณลูกและความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์เนาะเพราะว่า เขาต้องใส่ชุดไปเต็มที่เนาะ ระวังติดชงติดเชื้อนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้นะฮะมาอาจจะไม่ได้เป็นวิชาการมากนักนะเป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนะครับผม โอเค ไม่แน่ใจนะภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ใช้เวลาไหนว่าก็ประมาณสิบนาทีเหมือนกันเนาะ โอเค นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะคุณนาทีบอกเสียงโอเค แล้วก็จะมียาเพิ่มคือตัวฟาวิพิลาเวียนะ เพราะตอนนี้เรมเดซิเวียเนี่ยเราหายากมากนะในประเทศไทยนะครับ คุณพิมลรัตน์สวัสดีครับคุณปณิดานะครับ คุณดวงกมลบอกเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ คุณนารีรัตน์บอกว่าปกติปกติก็ต้องไปเจาะน้ำคร่ำเพิ่มเนาะโอเคครับ ที่เสียงสีแดงเข้มยิ่งควรใหญ่เลยนะครับ ถามว่าใช้เวลานานกว่าปกติไหมโอ้แน่นอนครับนานกว่าปกติแน่นอนเพราะว่าขั้นตอนเยอะกว่านะครับผม คนท้องที่ติดเชื้อต้องผ่าตัดคลอดทุกรายไหมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ส่วนใหญ่ ถ้าตามตำราแล้วกันก็จะบอกว่าสามารถคลอดคลอดเองได้นะผ่าตัดคลอดตามข้อบ่งชี้นะครับผม คุณธีรรัตน์จ้าหาดใหญ่นะครับสวัสดีครับคุณธารินีสวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะฮะสำหรับกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะครับผมหมอก็จะขออนุญาตส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ท่านด้วยอีกนะครับโอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับแล้วก็ตอนสักสี่ทุ่มน่าจะมีรอบหนึ่งเป็นของจริงรอบนี้รอบแถมนะรอบทำซ่อม จากของเมื่อคืนที่ไม่ได้ทำนะครับโอเคแล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับ สวัสดีครับ